สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถค่ะ กำลังขับจากที่เอ่อเมืองซาโอะนะ จากแถวแถวซาโอะที่มาดู Snow Monster อะจะกลับโตเกียวแล้ว ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีระหว่างทางที่ผ่านแถวแถว Sendai จริงๆก็ไม่เชิงผ่านลงไปอย่างนี้ เราก็แบบวืบเป็นนิดนึง มันจะมีแบบไร่สตรอเบอรี่เอ่อสวนสตรอเบอรี่อันหนึ่งที่ดูรีวิวมา น่าสนใจก็เลยจะลองไปดูว่าเราจะไปเก็บได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดคือเราไม่ได้จองมาไง ไม่รู้เขาเต็มหรือเปล่า ถ้าเขามีที่โชคดีก็ก็เก็บนะตอนนี้ทางก็ยังคงเป็นหิมะอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเมืองโตเกียวเราก็จะไม่มีหิมะแล้ว เสื้อกันหนาวหนาๆของเราก็จะเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยนะคะ เออคือว่าตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปฟาร์มสตรอเบอรี่ไปเก็บสตรอเบอรี่แบบไม่อั้นกันแต่ว่าน้องพิมพ์นั้นเออทำอะไรกันนั่นน่ะ
อื ม กินสตรอเบอรี่ค่ะ
น้องพิมพ์อย่างนี้มันจะได้เหรอ
ก็เขาบอกว่าอย่าทิ้งปลาย่างไว้กับแมว ก็แมวเอาสตรอเบอรี่มาทิ้งไว้กับหนูทำไมล่ะคะ
เอ้ยคือเออแม่ทิ้งไว้เหรอ เขาบอกว่า
ค่าข้าวกี่บาทแคมุนต้องกินกี่ลูกคำนวณให้คะถึงจะคุ้ม
โอ้โห ค่าข้าวประมาณ สองพัน เยน สองพันเยนเนี่ย
อ้าว
เออซื้อไอ้แบบเนี้ยได้กี่ถาดอะได้สามได้สี่ถาด
สี่ถาด
ถาด ถาดหนึ่งมีประมาณแปดลูกอย่างต่ำอะแปด แปด สี่ สามสิบ ได้ต้องกินสี่สิบลูก กินสี่สิบลูกได้ไหมป๊า
ห้าสิบ
ห้าสิบลูกอะถึงจะคุ้มนะ
แม่บอกว่าป้าเคยนับไว้กินห้าสิบลูกใช่ไหม
ใช่แต่แม่ไม่ได้
แม่ได้กี่ลูก
ไม่รู้ ดูดิ น่าเกลียดมาก
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงฟาร์มสตรอเบอรี่แล้วนะคะเคมุนกำลังไปติดต่อในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้อยู่เพื่อที่จะซื้อตั๋วนะคะ ดูซิว่าจะได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้จองมาล่วงหน้านะคะ
ไม่ได้จองมาล่วงหน้านะคะ ตั๋วเต็ม ไม่ไม่มีให้ให้เก็บ
อ่าจริงเหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปแต่เช้าปกติเวลาเราไปเก็บสตรอเบอรี่เราจะไปแต่เช้าไงแต่วันนี้เหมือนกับขับผ่านก็เลยแวะมาดู เขาบอกว่าเขาขอโทษเออมีขายเต็มเลยน่ากินมากหกร้อยเยนเอง
มาซื้อสตรอเบอรี่กินก็ได้อ่ะ
ดีกว่าตั้งเยอะ
แล้วบอกว่าลูกใหญ่มาก ดูดิ น่ากินนะ
เนี่ยน่ากินมากเลยค่ะ
แล้วเขาเพิ่งเก็บจากสวนตรงนี้เองอะใกล้
เออ
นี่น่ากินมากอันนี้น่ากินมาก
ๆเอาไหนเอาไหน
แล้วคือไปเขาไปเก็บคนละเท่าไหร่นะ
มันเมื่อกี้ดูประมาณสองพันเยนค่ะ
สองพัน
คนละสองพันโอ้โหซื้อนี่คุ้มกว่าเยอะเลยค่ะ
ก็คนละสามแพ็คครึ่งไป
คนละสามแพ็คเลยเหรอ
ซื้อไปสิบแพ็คเลย
ไม่ กินแพ็คเดียวเราซื้อสตรอเบอรี่มาละกล่องละหกร้อยเยนเท่านั้น เสร็จแล้วเราจะมากินกันตรงที่หน้าที่เก็บสตรอเบอรี่ นี่นะคะ ชื่อสวนคือ เจ อาร์ Fruit Park อาราฮาม่าที่เมือง Sendai
เหมือนว่าเราเก็บเองแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าที่เมือง Sendai คือตรงเนี้ยอ๋อมันมีหลายอย่างมันมีองุ่นแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่อยู่ไหนไม่รู้นะ มันจะมีหลายอัน ก็คือแล้วแต่ฤดูไงอ่าทีเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของ เจ อาร์ บริษัท เจ อาร์ Japan Rail อ่ะเขามาทำฟื้นฟู เพื่อที่ว่าเมื่อตอนนั้นที่ fukushima เกิดสึนามิใหญ่อ่ะ รู้จักถ้าเกิดว่าใครอ่ะ ไม่รู้จัก fukushima ก็จะรู้จักตอนนั้นเพราะว่ามันดังมากที่บอกว่ามีโรงงานนิวเคลียร์ไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วมันระเบิดมันจะระเบิดมันอะไรนั่นน่ะเอ่อที่ที่ fukushima แล้วโดนโดนไอสึนามิหนักมากแล้วมีคนตายเยอะมากแบบเมืองแบบพังไปเลยอ่ะมันจะมีโรงเรียนประถมอันนึงเมื่อกี้เราขับผ่านนี่ไงนี่ไงมองจากตรงนี้ไปก็เห็นเห็นไหมโรงเรียนประถมที่เป็นตึกตรงนั้นน่ะคือผู้คนเนี่ยหนีตายไปอยู่ที่นั่นกันเยอะมากอันนั้นก็คือเป็นเปรียบเสมือนเป็นที่แบบช่วยชีวิตของผู้คนที่โดนประสบภัยสึนามิตอนนั้นแต่ตอนนี้ fukushima กลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะคะมาเที่ยวได้มาทำหน้าแล้วน่ะนี่เก็บจากฟาร์มตรงนี้เลยนะ
อืม อร่อย
แล้วเราเพิ่งกินลูกอมเราเพิ่งกินลูกอมเนี่ยตายละ
ถามจริง โอ้ลูกโตๆแล้วมันย้อนแสงด้านนี้ด้านนี้นี่
ลูกใหญ่มาก คือไม่ได้เข้าไปเก็บก็มายืนกินหน้าฟาร์มก็ยังดีใช่ไหม
อืมอร่อยมาก
อร่อย นี่เวลากินลูกอมหวานๆอยู่นะ
มันเปรี้ยวอะค่ะ
ไม่เปรี้ยวอร่อยมาก
เปรี้ยวหนูเพิ่งกินลูกอมหวานไปหรือเปล่าคะ
อืมอร่อยมากอุ้ยเนื้อดูเนื้อดิแต่ว่าไม่หอมนะ ไม่มีความหอม
ม
แต่เนื้อนุ่มีมาปลาชอบ
เนื้อเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม เย็น แต่ว่าไม่ค่อยหอมหอมหอมนิดหน่อย แต่ละพันธุ์มันหอมไม่เหมือนกันเนาะใช่ป่ะ
หวานจริงไม่หวานเหรอ
อืมหวานอร่อย
เปรี้ยวมากอะ
อร่อยออก มันกินอะไรก่อนหน้านี้
ไอ้ลูกอมที่ซื้อตอนนั้นนะคะ
อืมต้องกินลูกอมหวานเจี๊ยบไป กินหมดไปแล้วเมื่อกี้นี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ลูกใหญ่กว่านี้นะนี่ปาเลือกลูกย่อมเหรอ
ปลาเลือกเอาแบบว่าลูกย่อมแล้วแดงๆ
แต่ว่าแดงๆอ๋อโอเคน้องพิมพ์ก็จะเอาเหมือน
อ่า
หนูจะเอานี้ค่ะ
กัน ก็จะเอาลูกโตๆดูเปรี้ยวๆนะเนี้ยจะไปบีบนมข้นใช่ไหม จริงเหรอ
ยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีจะได้ตัดกับนมข้นหวานนี่ค่ะ
อ่ะดีใจก็ซื้อมาอีกคนละถังถาดนะพ่อลูกเป็นไงอร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยมากดีกว่าเมื่อกี้มาอันนี้ลูกเล็กกว่าแต่แดงกว่าเหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
น้องพิมพ์นะเอานมข้นหวานละอย่าให้เลอะรสนะจ๊ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วแม่ไม่เอาเยอะพอ ใส่นมข้นหวาน อืม มันเป็นรสของนมข้นหวานเลยอะลูก
แบบนี้ถ้าไปเก็บในฟาร์มก็ได้รสชาตินี้ป่ะหรือได้พันธุ์อื่น
ก็ได้นะก็จะได้รสชาตินี้เพราะว่าเหมือนเหมือนเขาเพิ่งเก็บมาจากนี้มันไม่ต้องขนส่งนะตอนนี้นะคะก็ขับรถมุ่งหน้าไป นาริตะนะคะเพื่อไปคืนรถก่อนแล้วเราก็จะเข้าเมืองการโตเกียวเราพักที่อุเอโนะนะคะมีจุดพักรถให้เป็นระยะระยะเอ่อพอน้องพิมบอกว่าเออปวดฉี่ปวดฉี่ก็เริ่มเจอจุดพักรถแล้วเดี๋ยวเราก็แวะเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็จะดีมากเลยทุกจุดเลยนะเนี่ยเนี่ยถึงละจุดพักรถแล้วก็จะมีพวกร้านขายของแบบขายกาแฟมีปั๊มน้ำมันมีอะไรอย่างนี้อยู่
มีร้านอาหาร
มีร้านอาหารใช่
แต่เราไม่แวะใช่ไหม
เราไม่แวะเราไม่กินอาหารเราฉี่เฉยๆเรากินอะไรคะเรากินอะไรคะดูสิเนี่ย
ขนม
คือตั้งแต่มาญี่ปุ่นได้กินข้าวกลางวันสักมื้อยังคะ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยหลายวันแล้วเนี่ยกินแต่ขนมยังชีพไปกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวเย็นนะคะจุดพักรถที่เนี่ยดีมากนะอันเนี้ยอันนี้คือใหญ่มากมีเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้แต่เล็กกว่านี้ยังไงห้องน้ำก็ดี คือ
พาไปดูห้องน้ำ
<laughs> ดูดิดูมีเด็กหนาวออกมาหนึ่งคนพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำดีมาก ข้างในคือดี มีส้วมอัตโนมัติทุกอันสะอาดเอี่ยม แล้วที่สำคัญนะ สมมติว่าถ้าเดินเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำหญิง พอเดินเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็จะมีป้ายไฟอ่ะ บอกเราว่ามีห้องส้วมกี่กี่ห้องเนี่ยแบบเนี้ย อ่า แล้วถ้าเกิดว่าห้องไหนมีคนใช้อยู่ มันจะเป็นสีแดง
ไม่ได้สาธิตให้ดูหนูวิ่งเข้าไปปิดห้องหนึ่งห้อง
เออ มันจะเป็นสีแดง แล้วมันก็จะบอกด้วยว่าห้องไหนเป็นแบบส้วมส้วมชักโครกอันไหนเป็นส้วมโบราณอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมพิมพ์เข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นสีแดงอย่างเงี้ย ดีแล้วมันสะอาดมาก อันนี้มีห้องแบบ มีช่องให้ให้ยืนแต่งตัวด้วยนะ เห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวพา
เมื่อกี้มันขึ้นแดงไหมคะ
ขึ้นขึ้นอ่างล้างหน้า แล้วห้องน้ำเนี่ย เป็นชักโครกสะอาดมากดีงามมากเลยเนาะ
ค่ะดีมากค่ะ
คุณคุณป้า คุณป้าเขาทำความสะอาดอยู่เขางงงๆว่ะเราถ่ายส้วมก็ทำไม คือห้องน้ำก็แยกไปหมดเลยอ่ะ เป็นแบบห้องเอ่ออะไรเนี่ยห้องแต่งตัวมีห้องผู้หญิงห้องพิการห้องเด็กน้อย ห้องเด็กน้อยอยู่นี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเออแบบว่ามีห้องสำหรับคนคนแก่ใช่ไหมอันนี้ห้องคนแก่
อืม
ห้องเด็กน้อยอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นส้วมเด็กอะไรเงี้ย ดีงามมาก นอกจากห้องน้ำก็จะมีปั๊ม แล้วก็จะมีเอ่อเหมือนขายของตรงนู้นไม่รู้มีอะไรบ้าง มีขายอาหารแน่นอนล่ะ แล้วก็น่าจะมีขนมอย่างอื่นเลยก็จะเดินไปดูว่ามีอาหารอะไรกินไหม
คือที่พักรถเนี่ยเมืองไทยอยากให้มีแบบนี้บ้างเนาะ
นั่นสิคะอยากให้เมืองไทยทำอย่างนี้บ้างอ่ะแบบ
ดูดิ
ไม่ต้องชักโครกอัตโนมัติก็ได้แค่แบบว่าห้องน้ำแบบสะอาดสะอาดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะภูมิใจกับญี่ปุ่น
ก็ทำไมทำไงให้ห้องน้ำมันสะอาดอ่ะ
<laughs> ก็เขาน่าจะแบบว่าทำความสะอาดทุกวันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรไม่รู้
โหมันแยกไปหมดเลยทิ้งไม่ถูกพลาสติกแคนแล้วเราจะทิ้งรวมกันแบบนี้ทำไงอ่ะ
นั่นสิคะ
ทำไมต้องแยกขยะก่อน
แยกไม่ได้อะค่ะ คือแล้วถ้าจะมีถังขยะแบบนี้เธอจะทิ้งยังไงอะ
เฮ้ยมันแยกทางนั้นฝาเลยเหรอคุณแม่ช่วยจิ๋ว
ฝาขวด โอ้ my god
แยกแต่ฝาเอาเข้าไป
เอาเข้าไปขวด
เฉพาะฝาเฉพาะขวดพลาสติก
ไม่อันเนี้ยอันนี้อันนี้
bottle and can
ป้าอันนี้เป็นขยะรวม
เหรอ
แม่ส่องดูแล้วเนี่ย ใช่ไหมมันมีขยะอยู่ในนี้เต็มเลยเห็นไหม
อ๋องั้นเราทิ้งแล้วกันขออนุญาต
แล้วมันใหญ่มากเลยเราจะทิ้งได้ไหมมันก็เป็นเหมือนร้านของฝากเนาะเป็นร้านของ local มีน่ากินหลายอย่างนะมีขนมมีอาหารมีข้าวด้วยข้าวอันนี้น่ากินแต่เราเรากินแซนด์วิชไปแล้วเนาะเราก็เลยอิ่ม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ป้ามาขึ้นรถก่อนทำไมได้ทาโกมาอีกอ่ะ
เดินผ่านค่ะแม่บอกว่าให้ไปดูว่าร้านตรงนั้นมีขายอะไรบ้างขอบคุณนะคะแม่ทำให้หนูได้ซื้อมา
ฮะ อ้าวแล้วตรงซื้อข้าวมา
ซื้อมาแล้ว
ซื้อข้าวด้วย
ให้แม่เขาให้แม่
ใช่ โอ้ย
ข้าวแบ่งแม่ค่ะข้าวแบ่งแม่
ทาโกะเป็นไง
เดี๋ยวจะชิมเลยนะคะ
ระวังนะป้าเคยกินทาโกะที่ญี่ปุ่นแล้วมันดิบๆอ่ะอ๋อแต่หนูมันกินดิบได้อยู่แล้วนี่แป้งจะเละๆเลย
ร้อยลูกกว่า
ร้อนร้อน เละไหม
อืมอร่อยค่ะ ไม่รู้ว่าเละไหมนะคะ
แต่ไม่หมูทอดแบบเนี้ย
อร่อยไหมของป๊า
อร่อยนะ กินที่ไหนก็อร่อยมันมีหลายๆร้านทุกหลายๆที่อะแต่มันจะมีร้านดังอ่ะร้านดังเคยกินแล้วไม่ค่อยอร่อย
ร้านดังไม่อร่อย
เอ้า
อืมแต่ร้านตามเซเว่นตามอะไรเนี่ยอร่อยหมดเลย
ถือว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าร้านประจำที่ไทยที่แม่ชอบซื้อให้กินอีกค่ะ
ไม่แปลว่ามันที่นี่มันได้บรรยากาศรู้ป่ะ
เขามีเพลงประจำร้านด้วยนะร้านเนี้ยลองสิ
หืม
ที่เมื่อกี้เราไปซื้ออ่ะเขามีเพลงอะไรทาโกยากิอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรนะคะ
<laughs> มีเพลงประจำร้านด้วย
อัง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 ทาโกยากิอัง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 ทาโกยากิอย่างเงี้ยค่ะมาเดี๋ยวเรามาชิมสตรอเบอรี่ที่เคมูลซื้อกันดีกว่านะคะ
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะเอา Google Translate ส่องดูมันก็ไม่เห็นว่าเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
แต่มันจะลูกเล็กๆแต่ว่าลูกสวยนะลูกสวยสีสวย
อืม อร่อย มันหอมหวานอร่อยค่ะ
จริงเหรอ แล้วทำไมปากเคลอะขนาดนั้นน่ะ
เลอะอะไรคะ
เลอะอาหารนะอี
เลอะทุกสิ่ง
เลอะทาโกยากิหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาชิมแล้วอร่อยจริง
อ่ะอ่ะชิมก่อนไหนชิมก่อนนะ
ปลาว่าคล้ายๆกับสตรอเบอรี่เกาหลีเลย ลูกจะลักษณะแบบเนี้ยที่เราเคยกินที่เกาหลีอะใช่ไหม
อืม อร่อย เหรอ
อืม
ที่เราเคยกินกันเลยอืม
เออแต่นี่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
อันเนี้ยมันเนื้อนุ่มหอมหวาน
อืม
รสชาติดี
ไม่รู้ผ่านอะไรมึง <laughs> กินกันแป๊บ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 หมดเลยเนาะซื้อกันกินกินกี่ถาดแล้วเนี่ย
อืม อืม
มานับกันดีกว่าค่ะว่า
อืมอร่อยมาก
สตรอเบอรี่ตั้งแต่ทริปนี้เรากินไปกี่ถาดแล้ววันนั้นสองถาด วันนั้นสามถาดอันนี้ วันนี้อีก
เมื่อกี้
เจ็ดถาดเจ็ดถาด
สาม
เมื่อกี้ก็สาม เมื่อกี้ที่ที่
แล้วตอนนี้หนึ่ง
เจ็ด
กลายเป็นเก้าแล้ว
เก้าถาด
เจ็ด
เก้า
สองบวกสามเป็นห้า
วันแรกสอง วันนั้นสามวันนี้เอ้ยวันนี้สามอันนี้อีกหนึ่งก็เป็นเก้าไงคะ
หกเจ็ดแปดเก้า เก้า เก้าแล้วป๊าป๊าไอตัวบุ๋มบุ๋มมันอะมันจะลึกเข้าไปข้างในเห็นไหม
ใช่มันไม่เหมือนอันอื่น
อ่าบางอันมันจะแบบตื้นๆเออไม่ใช่ปูด
บูดออกมา
<laughs> มันเรียบเรียบ
นั่นแหละค่ะ เวลาเขากินสตรอเบอรี่กันนะคะคนทั่วไปอ่ะ จะจับแล้วก็กิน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 เข้าไปแล้วค่อยเอาเอาเปลือกออกไปหรือว่า เด็ดไอใบก่อนแล้วค่อยกินค่ะ
อ๋อนี่คือคำถามเหรอ
ก็ติดฟ้ากินใบก่อน
ฮะ
ฮะ ป้ากินแบบว่ากัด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 พอไปถึงตรงที่มันเป็นแกนแกนสีขาวๆแล้วอย่างเงี้ยป้าก็จะไม่กิน
ในเมื่อมันแพงแล้วก็อร่อยใช่ไหมเราก็ควรกินแต่ส่วนที่มันอร่อยหวานๆ
เออ
อย่าให้มีส่วนเปรี้ยวหรือส่วนไม่อร่อยเข้ามาเจือปนทำให้รสชาติมัน drop
ยิ่งแพงก็เสียดายจีคะตลบแล้ว
มันอร่อยทั้งลูก
มันกินเปลือกด้วยป่ะ
ใบอะเหรอไม่เกิน
ไอ้ใบอ่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเนี่ยกัดหัวทิ้งก่อน ราคามา
อืม
ให้เหลือแต่ลูกแบบนี้ นะ
เด็ดเอาอย่าไปกัดหัวนี่เด็ดก้านมันกินเข้าไปได้
เสียดายมันมีเนื้อตั้งเยอะค่ะ
นี่ไงนะ
ไม่ได้มันจะมีตัวนี้อยู่อ่ะ
กินได้
กินได้เนี่ยดูนะคะมันมีสีเขียวๆทุกคนก็กัดกินเข้าไปเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงเดี๋ยวกินได้เรื่อยๆ
ก็เหมือนนี้จะอร่อยที่สุดแต่กินมานะ
เออกินได้เรื่อยๆมากเลยอ่ะ
อืม
ขอแนะนำว่าเป็นพัน
แต่กินไปกินมาลูกจะเล็กลงเล็กลง <laughs> ข้างล่างอ่ะข้างล่างเล็กลงเล็กลง
<laughs> นั่นสิคะ
พันจุดพักรถแล้วกัน
พันอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่าถ่ายป้ายไว้เผื่อมีใครรู้จัก
<laughs> พันอะไร
อ่าคันนี้คันนี้ หรือเป็นยี่ห้อร้านก็ไม่รู้นะ
เนี่ยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เขาเขียนว่า Jewel Sweet Jewel
อ่ะเติมน้ำมัน
ไม่มีภาษา อ๋อ English นี่ไง
โอ้ยใจดีอ่ะ
มีภาษาอังกฤษจ้า เย่อ้าวเดี๋ยวเอ่อ card อ่ะ card card สิ จิ้มแล้วอ่ะ You can only select cash or credit card ก็ I select
เขา กดแรงๆไงมน
อ๋ออัดเสียบ ไม่เอา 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 cancel ใช้เงินดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเรามีเงินเหลือเยอะขี้เกียจไปแลกคืน
ใช่
อ่ะ เอาสีแดง
สีแดงอ๋อเลโกล่าอ๋อสีเขียวดีเซล
อืม อุ้ยแล้วเอาเท่าไหร่อ่ะ full tank นะ insert อ่ะ insert มาก่อน insert นี่ อืม red อ่ะ โอเค อ่ะ เออยังไง อ๋อ โดด ว่าอะไรเหรอคะ อ๋อ ต้องใส่ red nozzle ตรงนี้เหรออ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เขาต้องมาไขอะไรไม่รู้ให้เราอ่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าให้สตาร์ทด้วย red nozzle ตรงไหนอ่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาไข
หรือให้กดเนี่ยเหรอหรือไง
กุญแจ ไม่รู้อะค่ะ ไม่น่าใช่นะ แต่เจ้าหน้าที่มาไขกุญแจตรงนี้แล้วมันก็ไหล ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่ะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยกัน
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่ละปั๊มก็ไม่เหมือนกันนะปั๊มแรกที่เราเติมมีเด็กมาเติมให้เอ้ยมีลุงมาเติมให้
เออ เออ แล้วอีกปั๊มหนึ่งลุงมาช่วยเออก็กดได้
อีกปั๊มหนึ่งก็มีผู้ช่วยมาช่วยกดกดหน่อย
มันเป็นมันงงไม่รู้ เอาเฮ้ยเต็มแล้วเหรอ
เราเติมนิดเดียวแหละใช่ใช่สี่พันสี่ร้อยเยน ต้องไปตู้เงินไงคุณแม่
ไม่ใช่ เราใส่เงินไปแล้วอ่ะ
ก็เป็นต้องไปทอนที่ตู้นั้นเนี่ยเหมือนวันนั้นที่ทำอ่ะ เรียกลุงอาการลุงไปไหนละ
เขาบอกให้ insert อ๋อเนี่ย
ใช่เหมือนวันนั้นน่ะลุงมาทำให้อะต้องมาใส่ตู้หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ มาตืดนี่แล้วเขาก็ทอนโอเค
อ๋อตื้อบาร์โค้ด
ตืดบาร์โค้ดแล้วก็ทอน เฮ้ย เจ๋ง อ่ะ
แต่งงไหมไม่อยู่ตู้เดียวกันนะ
อืม